สุภจีปิดดีลซาอุ สามหมื่น ตัน รุกต่อแสนตันปีหน้า ชาวริยาดชมวัตถุดิบไทยสุดพรีเมียม วันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา นางสุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เดินทางไปหารือกับรัฐมนตรีพาณิชย์ของซาอุดิอาระเบียที่กรุงริยาด ประเด็นหลักก็คือการยกระดับความร่วมมือให้ซาอุเป็นประตูการค้าของไทยสู่ภูมิภาคตะวันออกกลาง โดยทางซาอุเองก็ยืนยันว่าไทยสามารถเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารที่สำคัญของพวกเขาได้ ซึ่งจะช่วยผลักดันการส่งออกสินค้าเกษตรพรีเมียมของไทย เช่นข้าว อาหารฮาลาลและผลไม้ และที่น่ายินดีเป็นพิเศษคือความสำเร็จในการปิดดีลการขายมันสำปะหลังให้กับซาอุดิอาระเบียได้ทันที สามหมื่น ตัน พร้อมตั้งเป้ารุกอีก หนึ่งแสน ตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตอกย้ำคุณภาพสินค้าของไทยที่มีคุณภาพสูง นอกจากนี้ยังมีการตกลงความร่วมมือด้านบริการ เช่น การท่องเที่ยว สปา และสุขภาพ เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์ซาอุ คศ สองพันสามสิบ ของซาอุดิอาระเบียอีกด้วย ความสำเร็จครั้งนี้เป็นการสร้างความเชื่อมั่น และขยายโอกาสทางการค้าครั้งใหญ่กับประเทศไทยในตลาดตะวันออกกลาง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ